สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเที่ยววัดนะคะ ไปขึ้นเขาจ้า นี่ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ คือมันดีมาก เย็นสบายมากเลยค่ะทุกคน อยากให้มานะคะ นี่ก่อนอื่นเราก็ไหว้ขอพรก่อนเนาะ แล้วเราก็ขึ้นไป องค์สีขาวข้างบนนะคะ ที่เราจะขึ้นไปขั้นแรกนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ เย็นมากทุกคนขอบอก อยากให้มาเที่ยวกันจริงๆเลยค่ะ มาขอพรกันนะคะ อธิษฐานกัน นี่แล้วเราก็เดินไปนะคะ จะมีไก่มีนกยุงด้วยนะคะ นี่ จากนั้นก็ทำใจก่อนขึ้นค่ะ ขั้นแรกนี้จะมี แปดสิบ ขั้นนะคะ นี่ขั้นแรกนะคะ ต่อไปนะคะ หกร้อยสามสิบเอ็ด ขั้นนะคะ จะถึงองค์พระขาวนะคะ นี่เราก็เดินขึ้นไปนะคะ จะมีศาลาให้พักด้วยนะคะ
จะได้ดมยาดมปะขึ้นซ้ำนี่นึงหนทางยังอีกยาวไกลครับ
ดีนะที่ยังมีเธออยู่ข้างๆ จับมือไปด้วยกันจ้า
I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly.
ค่ะ นี่ก็ถึงขั้นสูงสุดแล้วนะคะ โห ขอบอกว่าวิวสวยมาก เย็นสบายมากค่ะ โห ขึ้นมานี่ขนลุกเลยนะคะ คือความสวยนี่ยกให้เลยค่ะ แล้วเราขออธิษฐานกันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า